ความแข็งแกร่งของผู้หญิง เป็นทั้งเกราะคุ้มครอง ป้องกัน ให้กับตัวเรา และยังสามารถเพิ่มความมั่นใจ ให้เราได้มากขึ้น การดึงดูด ไม่ใช่การไล่ตาม แต่คือการเติมเต็ม จากข้างใน เริ่มมาจากการทำเพื่อตัวเอง เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเอง การต่อสู้ของผู้หญิง นอกจากการต่อสู้กับตัวเอง และร่างกายของตัวเองแล้ว เรายังต้องต่อสู้กับโลกภายนอก ภาระความรับผิดชอบทางสังคม การทำงานนอกบ้าน ในบ้าน ทำหน้าที่แม่ของลูก ภรรยาที่ดี ไม่ว่าเราจะผ่านความเจ็บปวด ล้มเหลว มากี่ครั้ง แต่เรา ก็ยังคงไม่ยอมแพ้ การล้มลุกคลุกคลานของเรา ยิ่งทำให้เราแข็งแกร่ง กี่ครั้งที่เราล้ม เราก็ไม่หยุดที่จะพยายาม ต่อสู้ ลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมามีชีวิตใหม่ที่สวยงาม ตราบใดที่เราเห็นค่าของตัวเอง ต้องการปกป้องตัวเอง เราก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อพาตัวเอง ไปยังความสำเร็จที่เราต้องการได้ ไม่ว่าชีวิตจะยากแค่ไหน แต่เรา ก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ เพื่อตัวเองเสมอ สร้างความเข้มแข็ง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเอง เพราะทุกวันคือปาฏิหาริย์ EverydayMiraclesTH